สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง Ap zone นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโทรศัพท์นะครับเป็น POCO X3 GT นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวในวันนี้เลยนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ มีการเปิดตัว POCO X3 GT นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องสเปคนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำนะครับว่าเราจะไปซื้อโทรศัพท์ตัวนี้จากที่ไหนนะครับ ก็คือตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็มาซื้อที่ตัว Lazada ได้เลยนะครับ เขาจะมีขายนะครับ ตัวนี้เป็น RAM 8 ROM 256 นะครับ ขายอยู่ในราคา 9,999 บาทนะครับ ถ้าเกิดซื้อตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะแถมตัวหูฟัง JBL นะครับ ในราคา 1,990 บาทด้วยนะครับ POCO X3 GT เนี่ย มันจะเป็น CPU mediatek dimensity 1100 นะครับ อันนี้รองรับ 5G นะครับผม แล้วก็จอเป็นขนาด 6.6 นิ้วนะครับ 120 Hz นะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น Full HD นะ ดูแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะครับ กล้องหลังเป็นแบบ 64 ล้านนะครับ แล้วก็มีชาร์จไว 67 วัตต์ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวนี้รับประกัน 15 เดือนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์นะครับ ศูนย์ POCO นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ POCO Official Store นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็น่าเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องลองไปดูกับตัวอื่นด้วยนะครับ ว่าตัวนี้กับตัวอื่นอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ ผมก็เลยมาลองแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวไปดูลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคครับผม